สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง EngTon Family นะครับ หลังจากการห่างหายกันไปนาน เพราะว่าต้องไปเตรียมสอบใหม่นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมากลับมาพร้อมกับฉลองโดยการทำไก่ทอดกันนะครับ นี่นะครับก็คือไก่ของเรานะครับ ขั้นแรกนะครับ วิธีการทำไก่ทอดของเราเนี่ยก็คือต้องทำการหมักไก่กันนะครับ ขั้นแรกนี่คือถ้วยหมักไก่นะครับ เราจะเอาไก่เนี่ยใส่เข้ามาในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ผงวิเศษนะครับ ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ What? <laughs> ประมาณนี้นะครับ
เขาเรียกว่าผงอะไร
ผงวิเศษครับ เราไม่ใช่ไม่บอกนะครับว่าคือผงอะไร
อ๋อ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ใส่ผงลงไปนะครับ ต่อไปแล้วก็ต้องใส่ซอสหอยนางรมนะครับ นี่นะครับ ไม่มีตาเหมือนกันนะครับ พอใส่แล้วนะครับ เราก็ต้องหมักให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราได้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เป็นหอมจากผงวิเศษนะครับ แล้วก็มากับซอสหอยนางรมนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาเตรียมน้ำเย็นนะครับ มาเตรียมน้ำเย็นหน่อยมือ
ใส่อันไหนคะ
ใส่น้ำถ้วยนี้เลยนะครับ
เราจะใส่ต้องทำยังไงคะเชฟ
ใส่น้ำเย็นลงไปเลยครับ
ใส่น้ำเย็นลงไปเยอะไหมครับ
เยอะหน่อยครับ
พอหรือยังครับ
อีกครับ อีกครับ อีกนิดนึงครับ โอเคครับ
อ่า
ต่อไปเราก็จะใส่แป้งนี้ลงไปนะครับ
แป้งอะไรครับ
แป้งทอดกรอบนะครับ เราก็ไม่บอกตายดี
เราจะใส่แป้งทอดกรอบ
เอาเยอะๆหน่อยนะครับ
เราจะใส่แป้งทอดกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใส่ลงมาเยอะๆเลยครับ
พอยังครับ
อีกครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการเอาไก่นะครับ ชุบแป้งก่อน หลังจากนั้นพอชุบแป้งเสร็จอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไปชุบน้ำเย็นต่ออีกที
อ๋อ
แล้วก็ชุบแป้ง เดี๋ยวเคล็ดลับของเราคือจะเอาน้ำแข็งเติมลงไปนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิเย็นนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเขย่าอย่างนี้นิดนึง นี่นะครับ พอเราเขย่าเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เกล็ดแบบเหมือน KFC เลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามาใส่ในถ้วยนี้ ต่อไปนะครับเราก็จะทำชิ้นที่2ต่อนะครับ บอกเลยว่าไก่นี่เป็นแบบโอ้โหไก่คุณภาพดีที่หมอม้าอุตส่าห์เลือกมาให้จากตลาดเลยนะ <laughs> แล้วก็เขย่าอีกทีนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับก็ได้ชิ้นที่2แล้วครับ
อื้อหือ
นะครับชิ้นที่3
อันนี้เป็นสูตรที่บอสตันดูมาจากไหนไม่รู้นะคะ
เนี่ยครับเกล็ดเหมือนแบบเกล็ดมังกร KFC มากเลยนะครับเนี่ย นะครับ
อืม เออ เอ้า โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่นะครับโอ้โห
อันนี้คือสูตรอะไรครับ
สูตร KFC หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
โอ้เดี๋ยวต้องชิมละว่ามันจะเป็น KFC จริงหรือเปล่า แล้วก็อย่างนี้เลย เขย่าเลย มันมีค่าเท่ากันแหละเพราะมือมันเปียกน้ำ
ไม่แต่จะไม่เปียกเพิ่มแล้วไง ถ้าเปียกเพิ่มมันก็จะกลายเป็นก้อนหมดเลยไงแป้งอ่ะ
โอ้โห
เออในเกล็ดมังกรสวยไป
เร็วครับ เร็วครับ ทำวันนี้ได้กินพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวให้บอสตันเขย่านะ
ต่อไปนะครับเราก็ต้องปรับอุณหภูมิประมาณ180นะครับ ประมาณ170แล้วกัน นะครับพอเราตั้ง170เสร็จ เราก็จะเริ่มทอดไก่นะครับ ขั้นแรกก็เอาไก่นะครับใส่ไว้บนนี้ ตอนนี้เขาก็ผ่านไป3 นาทีนะครับโอ้โหไก่ทอดเราดูสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้6ชิ้นแล้วนะครับ นะครับก็คือไก่ทอดของเรานะครับ
แล้วก็หมุนมาแล้วก็เท
แล้วก็ทอดแล้วก็พักไว้นะครับ
โอ้
นี่แหละครับในที่สุดไก่ทอดของเราก็สุกจนได้นะครับเราก็จะมาชิมกันชิ้นแรกเลยนะครับ ผมเลือกชิ้นนี้นะครับ อร่อยเหาะ อร่อยมากเลยนะครับไก่ทอดนะโอ้โหแบบหนังกรอบเลยนะครับถ้าสมมุติว่าใครอยากทำตามสูตรก็ทำตามได้นะครับบอกเลยว่าไก่ทอดนี่นะครับอร่อยมากนะครับ กรอบเลย ดูหนังนะครับ เกล็ดมังกรของ KFC นะครับถ้าสมมุติว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย